สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
บังสุกุลจีวรานิ
สัพพุทธรานิ
สัปปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุลจีวรานิ
บังสุกุลวจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ตะทุนเด้ เราตะทุน
หิตายะ
หิตายะ มอย
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
พรุ่งนี้หนูจะซื้อขนม
ได้อะไรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังบังสุกุลจีวรัง อัจฉามิกัง ไมหัง ปาหุนันติ ทุติยัมปิ อิมังบังสุกุลจีวรัง อัจฉามิกัง ไมหัง ปาหุนันติ ตติยัมปิ อิมังบังสุกุล จีวรัง สังฆัง mayhaṃ pāpuṇanti.
มันกินได้ไหม มันกินได้
ในระหว่างนี้ก็ฟังเรื่องผ้าป่าสักหน่อยดีกว่านะ
มันมีช้อนให้ด้วย
ผ้าป่าก็คือผ้าที่อยู่ในป่า ในสมัยพุทธกาลเมื่อกี้ค้างอยู่ตรงที่ว่ามีพุทธภิกษุกลุ่มหนึ่งนะ ไปแอบสอยผ้าที่ชาวบ้านเขาตากไว้แล้วอ้างว่าเป็นผ้าที่ดิบแล้ว ก็เลยมีการบัญญัติขึ้นมาเป็นพระวินัย พอทีนี้พอมีการรับบัญญัติพระวินัยขึ้นมาแล้ว ก็เลยทำให้การถวายผ้านั้นยาก การถวายผ้านั้นยากขึ้น ก็เลยกษัตริย์เศรษฐีจะถวายผ้า ก็เลยต้องเอาผ้านั้นนะ เอาผ้าไปแขวนไว้ตามกิ่งไม้ในป่านะ จะถวายตรงๆ เลยก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีพุทธานุญาตนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของว่าคำว่าชักผ้าบังสุกุลนะ คือชักผ้าป่านั่นเองนะ จนได้นำมาตัดเย็บนะ เป็นจีวร เป็นสบง จนมาถึงทุกวันนี้นะ จีวรที่เห็นพระใส่อยู่ทุกวันนี้นั้น เป็นดีไซน์ของพระอานนท์ พระอานนท์อุปัฏฐากคนสำคัญของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าได้เดินบิณฑบาตไปผ่านทุ่งนา เห็นทุ่งนาตัดเป็นแปลงนะ สวยงาม ก็เลยถามพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอสามารถจะเย็บจีวรให้เป็นรูปทรงอย่างนี้ได้ไหม นะ พระอานนท์ก็เลยบอกว่าได้พระเจ้าข้า นะ ก็เลยได้ตัดเย็บเป็นลวดลายนะ เป็นเหมือนคันนาที่เราได้เห็นกัน จนใช้มาถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าพระอานนท์ก็เป็นดีไซเนอร์คนแรกๆ ของโลกเลยก็ว่าได้นะ เรื่องของผ้าป่า ปกติแล้วก็จะเป็นเรื่องของผ้าอย่างเดียว แต่ในสมัยนี้ผ้าที่ว่านั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นแล้ว เพราะว่าหาได้ง่ายนะ ผ้าจีวรสบงผ้าอาบน้ำฝนเดี๋ยวนี้หาได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนแนวทางมาเป็นการถวายบริวารก็คือปัจจัยที่เราทำกันทุกวันนี้เพื่อที่จะนำไปใช้จุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่ง อย่างที่ตั้งใจในวัดอย่างเช่นของเราผ้าป่าในวันนี้เป็นจุดประสงค์ที่เราจะนำไป ซ่อมแซมบำรุงปล่องเมรุ เพื่อที่จะไม่ให้ พังเสียหายไปมากกว่านี้เราก็ซ่อมก่อน เพราะถ้าเราไม่ซ่อมเกิดมัน พังเสียหายลงมาโดนอันข้างล่างเสียหายอีกมันก็จะใหญ่กว่าเดิมอีกแทนที่จะซ่อมน้อยๆกลายเป็นเยอะทีนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเล็งเห็นว่ามันเริ่มที่จะชำรุดเสียหายก็เลยซ่อมแซมในส่วนที่มันชำรุดเสียหายจะได้ไม่ต้อง ซ่อมเป็นสิ่งใหญ่ๆนะใช้เวลานานด้วยใช้ปัจจัยเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เลยได้รวบรวม ให้มีการจัดผ้าป่าสามัคคีกันในวันนี้ ก็อย่างที่เห็นกำลังศรัทธาของญาติโยมก็ มากมายนะทั้งทุกหมู่บ้านที่ได้ออกบุญไปก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกหมู่บ้านด้วยความที่จิตศรัทธา ความตั้งใจของญาติโยมทั้งหลายและที่ ได้ทำการให้ร่วมบุญผ่านทางบัญชีธนาคารอาตมาภาพและคณะสงฆ์ได้ส่งและให้คณะกรรมการได้ แชร์ส่งในโซเชียลก็มีกำลังศรัทธาของญาติโยมที่ร่วมอนุโมทนาบุญผ้าป่าผ่านทาง บัญชีธนาคารของวัดชัยประโคมเข้ามาก็ยอด ที่อาตมาสรุปได้ก็ยอด 25,040 กว่าบาทขออนุโมทนาขอบคุณของญาติโยมที่ผ่านทางบัญชีธนาคารมาด้วยเพราะฉะนั้นในผ้าป่าในการนี้ก็เล็งเห็นความสำคัญของวัดที่ญาติโยมได้เข้ามา ใช้บริการก็ได้ช่วยกันทำนุบำรุงดูแล นะพระในวัดก็ช่วยดูแลเรื่องความสะอาดความเรียบร้อยญาติโยมเข้ามาก็จะได้สบายหูสบายตาเรื่องบริบทตอนนี้การปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ได้ทำเรื่อยๆนะตรงไหนมันรกก็ขยับขยายต้นไม้ใบตา
ฮะยอดทั้งหมด no นี่โนแต่มัน <laughs> จังกรูนี่โน
อย่างนี้ปรับเปลี่ยน
ตะกี้ก็ลงไอ้นั่นแหละ
นั่งชมญาติโยมเข้ามาจะได้มีความสุข
ใน Facebook อ่ะ ไม่ใช่มีบ่
รื่น
เออเพจวัดนี่เห็นบ่
ร่มเย็น
ท่านไอ้นี้แต่เขาไม่มีนะ
สม บ้านประจำตำบล
น่าจะลอ ง search ดูดิ
ของเรา
วัดชัยประโคมมีอยู่มั้ง
เพราะฉะนั้นในวันนี้ อาตมาภาพก็ขอเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์วัดชัยประโคมขออำนวยอวยชัยอวยพรให้ญ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีสติ มีปัญญา ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไม่เจ็บ ไม่จน แข็งแรง ร่ำรวยรุ่งเรือง ทุกทุกคน ทุกทุกท่านเทอญ
สาธุ